ตอนนี้นะครับเวลาประมาณแปดโมงเช้านะครับผมก็อยู่ที่เมืองน็อกช็อตนะครับเมืองหลวงของประเทศมอริเตเนียนะครับผมอยู่บนดาดฟ้านะครับของโรงแรมนะครับนี่นะฮะขึ้นมาชมวิวนะครับ เมื่อวานนะครับเรามาถึงแล้วก็เที่ยวประเทศมอริเตเนียนะครับชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ทั้งทะเลทรายทั้งทะเลทั้งในเมืองหลวงแล้วก็ชม สิ่งต่างๆ museum นะฮะมากมายจนเต็มอิ่มนะครับเช้าวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวเดินทางต่อนะครับประมาณสองร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับเพื่อไปที่ชายแดนประเทศเซเนกัลแล้วเราก็จะข้ามเรือไปที่เซเนกัลนะฮะและเราก็จะทำทัวร์ในภาคบ่ายที่ประเทศเซเนกัลนะครับโปรดติดตามต่อนะครับ ผมก็อยู่บนถนนนะฮะเส้นกลางทะเลทรายเลยนะครับเส้นทางระหว่างกรุงนอกช็อตนะครับไปที่ชายแดนประเทศเซเนกัลเนี่ยนะฮะถนนหนทางนะครับแย่มากๆนะครับอันนี้ยังถือว่าดีนะครับก่อนหน้านี้ที่เรามาเนี่ยก็เป็นถนนผุพังบางทีเราต้องมาวิ่งแบบบนทรายข้างๆแบบนี้เพราะถนนมันใช้ไม่ได้จริงๆนะฮะ ทำให้ระยะเวลาการเดินทางค่อนข้างจะยาวนานนะฮะและตอนนี้เราก็มาหยุดพักนะครับลองชมบรรยากาศรอบๆนะฮะเพื่อเข้าห้องน้ำนะครับ นี่นะฮะเข้าห้องน้ำก็คือตามริมทางมันไม่มีปั๊มดีๆไม่มีแวะปั๊มนะฮะไม่มีห้องน้ำสะอาดๆเหมือนบ้านเราครับ นี่นะครับเดี๋ยวเดินทางต่อครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงชายแดนนะครับที่จะข้ามไปประเทศเซเนกัลนะครับตอนนี้เราก็ต้องให้คนมา ช่วยกันขนกระเป๋าของเรานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะข้ามเรือลำเล็กๆไปนะฮะ นี่นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ชายแดนเรียบร้อยแล้วครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ ชายแดนนะครับของประเทศมอริโตเนียนะครับเรากำลังจะข้ามไปที่ฝั่งเซเนกัลนะครับเนี่ยฮะเราต้องนั่งเรือแบบนี้นะครับ เรือแบบนี้นะฮะ เหมือนเป็นเรือหางยาวแบบนี้นะครับและแม่น้ำที่เราอยู่นี่นะครับก็คือแม่น้ำเซเนกัลนะครับมีความยาวถึงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรนะครับมาจากทางทิศใต้ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ไปที่มหาสมุทรแอตแลนติกฝั่งนู้นนะครับนี่นะฮะก็เป็นพรมแดนนะครับที่กั้นระหว่างสองแม่น้ำนะครับกั้นระหว่างสองประเทศนะครับคือกั้นระหว่างประเทศมอริเตเนียนะครับกับประเทศเซเนกัลซึ่งเรากำลังจะข้ามไปครับ ผมก็ผ่านด่านมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศเซเนกัลเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนใช้เวลานานมากเลยครับ ต้องบอกว่าเอ่อเวลาเราผ่าน immigration ตามชายแดนแบบเนี้ยเขาจะไม่ได้ทำอะไรแบบเร่งรีบให้เรา เขาก็จะแบบค่อยๆทำไปเรื่อยแล้วอากาศมันก็จะร้อนมากแดดแรงมากนะฮะแล้วก็ตรงบริเวณใน border เขาก็จะห้ามถ่ายรูปเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะถ่ายรูปไม่ได้นะฮะก็ตอนนี้ผ่านมาเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถผ่านได้นะฮะด้านหลังนะฮะที่เห็นด้านหลังนู้นนะครับก็คือตรงบริเวณชายแดนนั่นเองนะครับ และทุกประเทศในแถบนี้นะครับที่สำคัญเนี่ยเอ่อนอกจากเขาตรวจพาสปอร์ตเราแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องตรวจอีกอย่างก็คือนี่ฮะ นี่นะฮะก็คือสมุดไข้เหลืองนะฮะจริงๆ วัคซีนตัวนี้นะฮะ เขาต้องตรวจทุกประเทศเลยนะครับ ตรวจเวลาเข้าเวลาออกประเทศเขาเนี่ยนะฮะต้องตรวจเพราะว่าเอ่อประเทศแถบนี้น่าจะมีโรคระบาดพวกไข้เหลืองพวกโรคอะไรต่างๆ เหล่านี้นะฮะดังนั้นเนี่ย อ่าเขาก็จะตรวจตลอดนะครับ สังเกตเขาจะต้องเปิดวัคซีนเล่มสีเหลืองเราตลอดเวลานะฮะ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ผ่านมาถึงอ่าประเทศเซเนกัลเรียบร้อยแล้วครับยังไงเดี๋ยวติดตามเที่ยวต่อนะครับว่าเราจะเที่ยวอะไรกันยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินทางต่ออีกอ่าประมาณร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับ ในประเทศเซเนกัลเพื่อไปถึงอ่าจุดที่เราจะเที่ยวครับตอนนี้อยู่ที่ชายแดนครับลองชมบรรยากาศรอบๆดูนะฮะ ติดตามต่อครับ และเมื่อเราข้ามแม่น้ำเซเนกัลมานะครับเข้าสู่ประเทศเซเนกัลนะครับเราก็จะเห็นว่า พื้นถนนอย่างแรกที่เราเห็นคือถนนเนี่ยเขาเป็นถนนเรียบดีนะฮะกว่าประเทศมอริเตเนียนะครับแล้วก็ ข้างริมถนนเนี่ยมันไม่ใช่ทะเลทรายแล้วนะฮะเขาบอกว่าลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าทุ่งหญ้าสวรรณานะครับซึ่งถ้าเป็นทางตอนเหนือของแอฟริกาจะเป็นทะเลทรายถัดมาก็จะเป็นสวรรณาแล้วถ้าลงไปทางใต้ๆของทวีปแอฟริกาก็จะเป็น forest เป็นเหมือนป่านะครับ และนี่คือข้างทางนะครับตรงริมถนนของประเทศเซเนกัลนะครับบางช่วงเนี่ยรัฐบาลเขาพยายามผันน้ำเพื่อจะปลูกข้าวนะฮะเมื่อกี้ผ่านมาเราก็เห็นทุ่งนา เห็นต้นข้าวแล้วก็มันดูมีความเขียวชอุ่มขึ้นนะครับ สำหรับประเทศนี้นะครับมีประชากรประมาณ สิบห้า ล้านคนนะครับเนี่ยนะฮะนี่ประชากรค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะฮะสิบห้า ล้านคนแล้วก็มีพื้นที่นะครับประมาณ สองแสน ตารางกิโลเมตรรายได้หลักก็มาจาก การจับปลาการประมงนะฮะ fishing นะครับแล้วก็การเกษตรนะฮะและปัจจุบันตอนนี้เขาเจอน้ำมันแล้วเขากำลังจะผลิตน้ำมันแล้วเขาบอกว่าการท่องเที่ยวก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งกำลังจะทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นนะฮะและนี่ก็คือประวัติโดยสังเขปนะครับของประเทศเซเนกัล
นี่นะครับผมก็มาแวะที่ปั๊มน้ำมันนะฮะนี่นะครับปั๊มน้ำมันของประเทศเซเนกัลนะครับอ่าแล้วก็มี มินิมาร์ทตัวนี้เล็กๆนะครับซื้อเครื่องดื่มนะครับ นี่นะฮะลองชมบรรยากาศรอบๆตรงปั๊มน้ำมันดูนะครับ นี่นะฮะคือบรรยากาศจะดูเหมือนพัฒนา ดีกว่าประเทศมอริเตเนียหน่อยนึงนะครับนี่ระหว่างทางที่เราเดินทางจากชายแดนเซเนกัลนะครับ จะเข้าไปที่เมืองเซนต์หลุยส์นะฮะก็แวะทานอาหารกลางวันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ร้านอาหารกลางวันที่นี่นะครับ จะมีอะไรให้เราทานบ้างนะครับ นี่ก็คือเมนูนะครับ ก็มีหลากหลายอย่างนะครับ หลักๆก็จะมีไก่ ปลานะฮะที่เป็น main course แล้วก็มีเนื้อนะครับ นี่นะฮะแต่ละรายการ ที่ประเทศนี้จะไม่มีหมูนะฮะเพราะเขานับถือศาสนาอิสลามเป็นส่วนใหญ่ เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยนะครับสำหรับเมืองเซนต์หลุยส์นะครับนี่นะฮะลองชมบรรยากาศเมืองเซนต์หลุยส์ด้วยนะครับ เมืองแห่งนี้มีความสำคัญคือเมื่อก่อนนี้นะครับเป็นเมืองหลวงเก่าของประเทศเซเนกัลนะครับปัจจุบันเขาย้ายไปอยู่ที่กรุงดาก้านะครับเมืองหลวงปัจจุบันเพราะว่าที่กรุงดาก้าเนี่ยมีท่าเรือที่ดีกว่านะครับสำหรับเมืองนี้ก็ยังคงมีความสวยงามของเมืองคือด้วยความที่เป็นเมืองหลวงเก่าก็เลยมีอาคารก่อสร้างต่างๆที่สวยงามที่ยังคงอยู่ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะฮะ กรุงดาก้าเมืองหลวงปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินนะครับที่การแข่งขันรถนะฮะปารีสดาก้าก็คือเมืองหลวงของเซเนกัลนี่เองนะครับ สำหรับประเทศเซเนกัลนะครับชื่อของเขาเนี่ยมาจากสองคำนะครับตอนนี้มีรถม้าผ่านมาด้านหลังเราชมกันนะฮะนี่นะฮะ นี่นะครับ เป็นรถม้าที่ที่นี่นะครับที่เมืองเซนต์หลุยส์นะครับ สำหรับ ประเทศเซเนกัลนะครับชื่อเนี่ย มาจากคำว่าเซนนะฮะเซเนเนี่ยมันแปลว่า your นะฮะส่วนกัลเนี่ยแปลว่า boat แปลว่าเรือนะฮะนั่นคือแปลว่าเหมือนกับเรือของคุณนะฮะประมาณนั้นนะฮะชื่อของประเทศเซเนกัลก็แปลว่าเหมือนกับชื่ออันนี้เรือของคุณนี่เรือของคุณนั่นแปลว่าประเทศเซเนกัลเนี่ยเขา มีเรือเยอะนะฮะแล้วก็เขามีชายฝั่ง ที่ค่อนข้างยาวนะฮะดังนั้นเนี่ยก็เลยการมีเรือเนี่ยนะฮะก็เลยเป็นเหมือนกับ สิ่งสำคัญนะครับของประเทศเขานะครับดังนั้นประเทศเขาก็เลยตั้งชื่อว่าเซเนกัลนั่นเองครับ เราก็มาถึงโรงแรมที่พักครับนี่คือด้านหน้าโรงแรมที่พักนะครับสำหรับโรงแรมเนี่ยชื่อโรงแรมนี้นะฮะ Hotel de la Poste นะครับ โรงแรมนี้นะครับมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าเป็น โรงแรมที่เกี่ยวเนื่องกับการบินนะครับโดย นักบินนะฮะเราชมบรรยากาศข้างในนี่นะฮะเนี่ยทุกอย่างที่เขา decorate เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการบินหมดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในห้อง souvenir นะครับ ห้องขายของที่ระลึกก็เกี่ยวกับการบินนะครับแม้กระทั่งของที่ระลึกตรงนี้นะครับ นี่นะฮะเกี่ยวกับการบินนะฮะเขาบอกว่านักบินนะฮะคนนี้นะครับ เมมมอสเนี่ยฮะซึ่งเราก็ไม่ทราบรายละเอียดว่าเขาสำคัญอย่างไรแต่เขาเป็นชาวฝรั่งเศสนะฮะเขาบินมาที่นี่แล้วก็มาพักที่โรงแรมแห่งนี้นะครับเลยทำให้คนที่เป็นนักบินต่างๆนะครับเขาก็จะชอบที่จะมาพักที่โรงแรมแห่งนี้นะครับ นี่ฮะก็คือคนนี้นะครับ นี่นะฮะ ซึ่งโรงแรมแห่งนี้นะครับเขาก็ มีคนมาพักตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆนะฮะและห้องที่เขาพักนะฮะก็คือห้อง นี่นะฮะห้อง สอง
Two hundred nine.
yeah สองหนึ่งเก้านะครับแต่ตอนนี้มีคนจองอยู่นะครับผมได้พักห้องสองหนึ่งสี่นะฮะก็ใกล้ๆกันนะครับไม่ไกลเท่าไหร่แต่นี่มีคนอยู่ราคาห้องก็เท่ากันนี่นะฮะนี่ก็คือเป็น โรงแรมนะครับที่เมืองเซนต์หลุยส์นะครับประเทศเซเนกัลนะครับ ข้างในนะฮะก็มี เหมือนเป็น บาร์เล็กๆด้วยนะครับ ก็เป็นห้องโรงแรมเล็กๆที่น่าพักนะครับเข้ามาภายในก็ยังมีสวนนะครับ ชมสวนภายในนะเป็นสวนที่ เป็น outdoor มีต้นมะพร้าวด้วยนะฮะ นี่นะครับ นี่ก็คือเป็นห้องพักนะครับเป็นห้องเล็กๆนะครับ ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับ โรงแรมเก่าแก่มากนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆนะฮะ รถมานะครับชมเมืองเซนต์หลุยส์นะครับเมืองนี้ก็ มีกลิ่นไอของ colonial นะครับมีชื่อเสียงนะฮะเขาได้เป็น World Heritage Site ด้วยนะครับก็จะเห็นว่ามี balcony สวยๆนะฮะแล้วเขาบอกว่าถ้าใครจะสร้างบ้านใหม่ ในช่วงนี้ก็ต้องสร้างให้เป็นแบบสไตล์เดิมนะฮะเพื่อ รักษาภาพรวมของเมืองนี้ไว้นะครับก็จะมีความสวยงามนะครับ นะดูเก่าแก่นะครับเป็นเมืองหลวงเก่าของประเทศเซเนกัลครับ ก็คือเป็น มัสยิดนะครับที่เขาสร้างขึ้นในสมัยปี หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆนะฮะซึ่งจะเห็นว่าเป็นหน้าตาแปลกๆนะฮะเพราะสมัยนั้นเขาอนุญาตให้สร้างได้แต่ว่าห้ามใช้เหมือนหอขานประกาศเสียงดังนะครับก็เลยให้เปลี่ยนเป็นรูประฆังแทนนะใส่ระฆังเข้าไปข้างบนแทนดังนั้นเนี่ย หน้าตาของมัสยิดแห่งนี้นะครับก็คือมีหอระฆังแทนนั่นเองนะฮะนี้นะครับผมก็อยู่ที่เมืองเซนต์หลุยส์นะครับผมนั่งรถม้าชมเมืองนะครับภายในเกาะเซนต์หลุยส์แห่งนี้นะครับซึ่งเกาะนี้เนี่ยเป็นเกาะที่อยู่กลางแม่น้ำเซเนกัลนะครับในสมัยนั้นเนี่ยนะฮะฝรั่งเศสเนี่ยเขาเข้ามายึดครองแล้วก็บนเกาะแห่งนี้เนี่ยจะมีเฉพาะชาวฝรั่งเศสเท่านั้นที่อยู่หรือคนเซเนกัลที่เขามาทำงานนะครับนะฮะและที่เห็นด้านหลังตรงนี้นะครับก็คือเป็น อ่าเครื่องจักรนะฮะในสมัยนั้นที่เขาช่วยยกของจากเรือนะฮะเนี่ยนะฮะเรือจะมาเทียบท่าตรงนี้แล้วก็ใช้เครื่องจักรตัวนี้ยกขึ้นมาจากเรือนะฮะเพื่อที่จะมาเก็บใน storage ตรงนี้นะฮะนี่คือที่เก็บคลังสินค้าแล้วก็เอาไปขายที่ต่างๆนะครับ วันนี้ผมนั่งรถม้านะฮะนี่นะครับมาชมเกาะแห่งนี้นะครับอ่าลงมาชมอ่าแม่น้ำเซเนกัลกันนะครับแม่น้ำเซเนกัลเนี่ยก็ยาวขึ้นไปถึงประเทศมาลีแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ออกไปสู่มหาสมุทรแอตแลนติกนะครับนี่นะครับนี่คือแม่น้ำอันกว้างใหญ่แห่งนี้นะครับ ที่ประเทศเซเนกัลครับ ตอนนี้ม้าขี่นะครับ โอ้ม้าขี่แรงมากเหมือนก๊อกประปาเลยนะครับ ครับก็คือเป็นเหมือนแผ่นดินใหญ่แล้วนะครับ ซึ่งถัดไปเนี่ยก็จะเป็น Atlantic Ocean นะครับ แต่ว่าโซนด้านขวาแล้วนี่ยังเป็นแม่น้ำอยู่นะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยเขาเอ่อต้องสร้างเมืองใหม่เนี่ยเขาไม่มีอิฐต้องเอาอิฐมาจากฝรั่งเศสนะครับลำบากมากเขาก็เลยมาสร้างอ่าโรงงานอิฐนะฮะในเกาะแห่งนี้นะครับ เกาะใกล้ๆนี้นั่นเองนะฮะ นี่นะครับนี่คือวิวของอ่าแม่น้ำเซเนกัลครับ ตอนนี้นั่งรถม้านะครับ ชมเมืองเก่านะครับนี่นะฮะ ด้านหน้านี่เป็นม้า นะฮะ นี่มีที่นั่งนะครับ ตอนนี้อากาศร้อนพอสมควรนะครับ ถ้าออกมาเร็วกว่านี้ต้องร้อนมากแน่ๆเลยนะครับ ตอนนี้อากาศมันเหมือนกับเอ่อค่อนข้างจะมาบนๆนะฮะใกล้ๆเส้นศูนย์สูตรก็จะร้อนเป็นพิเศษครับ ตอนนี้มีนกเพลิแกนตัวใหญ่มากนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ
Here, no? Only one.
Yes.
You fly back?
บรรยากาศนะครับ ตรงชายทะเลนะฮะ เขาบอกถ้ามาซื้อปลาแถวนี้จะได้ราคาถูกก็เหมือนเป็นสะพานปลาบ้านเรานั่นเองนะครับ เนี่ยนะจะมีเรือลำใหญ่ๆ เป็นเรือชาวประมงจอดอยู่เต็มไปหมดเลย ต้องมาชมนะครับพระอาทิตย์ตกดินสวยๆนะครับ ที่หาดเซเนกัล อ่าแล้วก็ด้านหลังนี่นะครับสะพานยาวๆเนี่ยครับก็คือสะพานที่ชื่อว่าอ่า หนึ่งแปดหกห้า Faidherbe นะครับก็คือเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างนะฮะแผ่นดินใหญ่ฝั่งนี้นะครับซึ่งเป็นคนผิวดำนะฮะข้ามมาบนเกาะที่เรายืนอยู่นี้ซึ่งเป็นคนผิวขาวนะครับสะพานนี้นะครับก็เป็นสะพานหลักที่สำคัญในสมัยนั้นนะครับได้เวลาอาหารเย็นนะครับเราก็มาทานที่ร้านฟลามิงโกนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะครับว่า ร้านนี้จะเป็นไงนะครับร้านฟลามิงโก โอ้สวยงามนะครับ เป็นร้านที่อยู่ริมแม่น้ำเซเนกัลเลยนะฮะ ค่อนข้างจะเงียบสงบ คนน้อยไม่รู้อร่อยหรือเปล่า นะแต่ที่รู้แน่ๆคืออยู่ริมแม่น้ำนะครับแล้วก็ถ้าเรามองไปอีกทางนะฮะก็จะเห็นสะพานที่เราเพิ่งไปเที่ยวมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูเมนูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ นะครับเมนูก็เป็นภาษาฝรั่งเศสอีกแล้วนะครับ อ่านไม่ออกครับอ่านไม่เป็นเดี๋ยวต้องถามเขานะว่ามีอะไรบ้าง ก็คืออาหารเย็นสำหรับวันนี้นะครับก็เป็น กุ้งนะครับตัวใหญ่นะครับกริลนะฮะเสิร์ฟพร้อมกับข้าวนะครับ ก็เป็นอาหารที่ประเทศเซเนกัลนะครับประเทศนี้เขาอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารทะเลนะครับเราก็ต้องชิมอาหารทะเลเขาหน่อยนะฮะ สำหรับอาหารว่างนะครับก็เป็นไอศกรีมนะครับช็อกโกแลต มะพร้าวแล้วก็ข้างล่างเป็นวานิลาครับ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในโรงแรมนะครับ สำหรับนักบินคนนั้นนะครับเขาก็พัก ที่ห้องนี่ฮะ สองหนึ่งเก้า ตรงนี้นะครับห้องนี้นี่เองนะครับ ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะแล้วก็ ห้องนี้เขาก็บอกว่าก็ราคาก็ไม่ได้ต่างจากห้องอื่นๆ เพียงแต่มันไม่ว่างเท่านั้นครับสำหรับผมพักห้องสองหนึ่งสี่ ตรงฝั่งนู้นนะครับ อันเกือบสี่ทุ่มนะครับ ก็ขอส่งท้ายคืนนี้นะครับด้วยภาพวิวกลางคืนของเมืองเซนต์หลุยส์นะฮะที่ถ่ายจาก ระเบียงของโรงแรม ที่พักนะฮะ นี่นะครับ พอเรามองไปตรงนู้นเราก็จะเห็น สะพานประวัติศาสตร์นะฮะที่ สร้างมา หลายร้อยปีนะครับ นะฮะที่ประเทศเซเนกัลนะครับ โดยสรุปวันนี้เราก็เป็นวันที่มีการเดินทางค่อนข้างยาวนานนะครับ เดินทางมาจากมอริเตเนียนะครับ นั่งรถมาสี่ชั่วโมงแล้วก็ข้ามเรือนะฮะผ่าน immigration ใช้เวลายาวนานมากเป็นชั่วโมงร้อนด้วยนะฮะแล้วก็เดินทางอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งร้อยกิโลเมตรเพื่อมาถึงที่เมืองเซนต์หลุยส์แห่งนี้นะครับ วันนี้ก็หมดวันด้วย ความเพลียเล็กน้อยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวพักผ่อนนะครับเพื่อเตรียมพร้อมที่จะ เดินทางต่อในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับเราจะเริ่มเดินทางประมาณแปดโมงเช้าเพื่อจะไปที่เมืองหลวงดาการ์ประเทศเซเนกัลครับขอบคุณนะครับที่ติดตามหมอสองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ